สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาอีกกับผมนะครับเฟรมไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ เพราะว่าช่วงที่ผมหายไปผมไปติวหนังสือก่อนที่จะไปสอบในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาสอนทำดาบคู่แดงครับ เงื่อนไขในการทำคือ จะต้องมีเงิน 22 ล้าน อย่างที่สองนะครับ คือจะต้องมี 2 ดาบนี้ ดาบอีทีเรียนกับดาบเฮลซอสนะครับเฮลซอสนี่หาได้จากโลกที่ 2 คือบอสที่จะเกิดทุกๆ 2 ชั่วโมงในเกาะแรกนะครับ ส่วนดาบนี้ drop จากบอสลิงตรงนี้นะครับ ตรงเกาะที่เราจะไปทำดาบคู่ มันจะเกิดตอนช่วงพระจันทร์สีเลือดนะครับ พระจันทร์สีเลือดคือจะเกิดทุกๆ 3 คืน นี่จะเป็นคืนที่นี่จะสังเกตได้นะครับ ว่าตอนนี้เริ่มมีสีแดงนิดนึง ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมว่าเป็นสีแดง แต่ว่าคืนที่มีสีแดงคือคืนวันพรุ่งนี้เลยนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันทำเลยดีกว่าก่อนอื่นมาที่โลก 3นะครับ เดินทางไปที่เกาะคุณป้า พอมาถึงเกาะตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเดินตามผมมาเลยนะครับ ให้เดินเข้าไปตรงปราสาทตรงนี้นะครับ เดินเข้าไปครับ ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะให้มาคุยกับรูปปั้น <laughs> ไม่รู้มันบ้าเปล่าให้ผมมาคุยกับรูปปั้น คุยกับรูปปั้นเสร็จนะครับ ให้เราเดินกลับไปหา NPC ตัวนั้น ให้คุยกับตัวนี้นะครับ จากนั้นมันก็ให้ผมไปตรงนู้นตรงหน้าเกาะนะครับ มันจะเป็นผมจำตัวผิดครับ มันจะเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นตัวนี้ มันจะให้เรา 4 นาทีนะครับ ไปจุดคบเพลิง ต้องจุดตามลำดับนะครับ นี่คือหน้าตาอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าต้องไปจุดตรงไหนบ้าง คือจะเป็นจุดตรงนี้นะครับ ใช้ดาบอันนี้นะครับ ใช้ skill อะไรก็ฟาดใส่มันนะครับ มันจะติดไฟขึ้นมา จุดที่ 2ครับ ตามผมมาเลย เดินตรงมาแล้วครับ แล้วก็มาทางนี้ ตรงมานะครับ มันจะเจอจุดนี้ครับ ก็ใช้ skill ใส่มันอีกรอบนะครับ จุดที่ 3ใกล้ๆกันเลยครับ เป็นต้นไม้ข้างๆปราสาทครับ นี่จะเป็นตรงนี้นะครับ ใช้ skill ใส่เลย จุดที่ 4นะครับ จะเป็นจุดที่บอสลิงที่เอาไว้ทำดาบตัวนี้นะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับ ดาบอันนี้ต้องใช้ดาบนี้ใน quest การจุดไฟรอบแรกเท่านั้นนะครับ มี 2 รอบนะในการจุดไฟ ตามผมมาเลยเดินนะครับ จะมีเป็นคล้ายๆโครงกระดูกยักษ์เหมือนกันนะครับ มันจะอยู่หลังโครงกระดูกแท่งนี้นะครับ นับจากตรงนี้ 1 2 3 ตรงนี้นะครับ จุดต่อไปจุดที่ 5 มั้งครับ ผมจำไม่ได้ จะเป็นตรงนี้ เดินมาตรงนี้นะครับ จะเจอกับต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ เดินมานะครับ นี่ใช้ skill จุดใส่เลย จุดต่อไปจะกลับไปตรงปราสาทนะครับ เป็นตรงนี้นะครับ จุดที่ 6 ใกล้ๆเขายักษ์ครับ ต่อไปจะเป็นจุดที่ 7 กระโดดขึ้นไปตรงนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้ อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ครับ โทษที โทษที หลงๆ ลืมๆ แล้ว จะเป็นตรงนี้นะครับ ใช้ skill จุดเลย ต่อไป จุดที่ 8 กระโดดขึ้นมาบนตรงนี้ มันจะอยู่ตรงไหนวะ ลืม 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 จะอยู่แถวๆนี้ครับ นี่ ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ใช้ skill ใส่ไปเลย ต่อไปนะครับ จุดที่ 9 ตามผมมาเลย จุดที่ 9 จะอยู่ตรงทางเข้าปราสาทนะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันจะไปอยู่ตรงหน้าปราสาทได้ไง เพราะว่าเดินผ่านตรงนั้นไม่เห็นเลย มัน advance ครับ มันอยู่ตรงนี้เลย ต่อไปจุดสุดท้ายครับ จุดที่ 10 เฮ้ย จุดที่ 10 นะครับ จะอยู่หลังรูปปั้นที่เรามาคุยด้วย จุดไปเลยนะครับ พอจุดครบแล้ว เราต้องรอคืนพระจันทร์สีเลือด พระจันทร์สีเลือดเหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ พอเป็นตอนพระจันทร์สีเลือดนะครับ ให้เรามาตรงหลุมศพตรงนี้นะครับ สมมติตรงนี้จะเป็นปราสาท ให้เดินมาทางขวานะครับ เดินตรงมา เลี้ยวหน่อย เลี้ยวหน่อย ก็จะเจอหลุมศพนะครับ หลุมศพ เออ หลุมศพนะครับ ตรงหน้าที่ทำเขาเจ้า เนี่ยครับ มันจะมี NPC ตัวหนึ่งขึ้นมา มันจะให้เราฆ่าลิง ในตอนพระจันทร์สีเลือดนะครับ พอฆ่าลิงครบ 100 ตัวนะครับ สามารถทำหลายๆ รอบได้ เช่น วันนี้ฆ่าคืนพระจันทร์สีเลือดคืนที่ 1 ฆ่าไป 25 ครับ เพื่อถ้าเราสงสัยว่าเราฆ่าไปกี่ตัวแล้ว เราก็มาดูตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ พอทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปตรง quest ต่อไปนะครับ คือจะให้เราไปคุยกับคนที่ให้ทำ quest จุดไฟเหมือนเดิมนะครับ เราคุยเสร็จนะครับ มันจะให้เวลาเราทำ 10 นาทีนะครับ คล้ายๆอันเมื่อกี้เลย แต่พอจุดอันที่ 10 เสร็จปุ๊บ มันจะมีบอสดาบคู่เกิดขึ้นมานะครับ ให้เราใช้อะไรดาบอะไรก็ได้ครับฆ่ามัน พอฆ่าเสร็จปุ๊บ มันจะเกิดบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงหน้ารูปปั้นเลยครับ เหมือนเป็นบอสคล้ายๆบอสโอเด้งนะครับ แล้วพอฆ่าเสร็จเราก็จะได้นี้นะครับ นี่ดาบสุดเฟี้ยวเงาะ โอเค ต่อไปจะไปรีวิว skill นะครับโทษทีครับผมกดผิด
สกิลที่ 1 นะครับ
จะเป็นการปล่อย Air Slash ออกไปหลาย ๆ ครั้งนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สกิล 2นะครับ จะเป็นการพุ่งไปนะครับ แล้วก็ปาด เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นดาบที่ skill รีค่อนข้างจะเร็วนะครับ เอาเสีย skill โอเค ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ โอ้ ผมลืมบอกไปนะครับ ตอนฆ่าบอสเสร็จแล้ว เราจะต้องกลับไปตรงที่จุดไฟนะครับ แล้วก็จ่ายเงินให้คนที่เราจุดไฟ 22 ล้านนะครับ มันก็จะให้ดาบคู่เล่มนี้มาเลย โอเคนะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย